ผมไปเปลี่ยนลุคมาแล้วตอนนี้ผมหล่อกว่าเดิมพี่ยังอยู่ที่เดิมบอกว่าหรืออยู่ไหนอ๋อนู่น
อยู่เกาะโจรสลัดเนี่ยอยู่เกาะโจรสลัดเนี่ยตัวอะไรบินมาว่าอุบาทชิบหาย
อ๋อไม่ใช่ ยีรา
ไอ้โคตรน่าเกลียดอะ
ราชา เฮ้ยเท่พี่ไม่เข้าถึงไง
Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาสุดคุ้มแถมมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure Baseball Toilet Tower Defense และยังมีบริการหาของในเกมอีกด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากมี ID เล่น แต่ไม่อยากฟาร์มเอง ทางร้านก็จะมีไก่ตันมาเสิร์ฟถึงที่ ครบขนาดนี้ต้องที่นี่เลย Crystal Shop เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่map Blox Fruits อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในวันนี้เรามาอยู่กันกับเลเวล1ซึ่งผมไม่ได้ทำเลเวล1มาโคตรจะหลายเดือนเลยนะจริงๆหลายเดือนมากๆเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับ เสียงก็ดูเหมือนคนแบบเอาไม้อุดตูดนะต้องขออภัยนะฮะ แล้วก็ทำไรอะ
เล่นกายกรรม
แต่งตัวก็น่าเกลียดอยู่แล้วอ่ะ โอเควันนี้นะครับผมได้ทำการไปเติมผล
อะไร
T-rex มานะฮะ ก็คือผลไดโนเสาร์นั่นแหละ มันก็เป็นผลหนึ่งแหละที่ผมเนี่ยไม่ได้เอามาทำเวล1นะครับ นี่นะฮะ เติมมาก็ค่อนข้างแพงเลย 2,350 Robux นะครับ เพราะงั้นกดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วกัน ผมได้ทำการเติม mastery คูณ 2 มาด้วยนะครับ เพื่อการฟาร์มในเกมนี้นะ เอ้ยโก้ดูพี่มีหางด้วยวะค่อนข้างเท่เลยอะ
ถ้าเกิดมันใส่ผลอันนี้กับสนาม
อะไร
V4 มันจะเป็นยังไงมีห่างทับกันเหรอ
หางมาทับกัน จริงๆผลนี้ก็เหมือนคิซึเนะแล้วมันสามารถข่วนได้เนี่ย
ฟาร์มง่ายว่ะงานผมไม่ต้องช่วยละ
ฟาร์มง่ายจริงๆเวล700ก็ได้นะเนี่ยเชื่อพี่ แต่ไม่ทำไง
คิซึเนะมันตีไวกว่าวะ
ใช่คิซึเนะตีไวกว่าแล้วทีนี้พอมีเกตมันก็จะติดไฟ แต่นี้มันก็แค่ตีเฉยๆอะชึบชึบมาครับผมรวมมอนแล้วก็ skill แรก
เฮ้ย
ทำไมมันดูกระจอกจังวะ มารับ quest ก่อนนี้ฟาร์มถึงเวลเท่าไหร่ดีวะ
ดูสิ I don't know
200เลยไหมล่ะ
โอ้แล้วแต่เอาดินี่พี่ขยันนะ
เอาก็บอกแล้วแต่200เลยเนี่ย
ผมก็ไม่คืนเขามาเอาดิ
ก็ต้องยืนอยู่ตรงนี้จนกว่าจะ200เวลเหมือนกันแหละ <laughs> ไปพาพี่ไปเกาะใหม่ดิ มีประตูไหม
คนนั่นน่ะไม่มี
โอ้ทำไมไม่เติมไว้
<laughs> ผมไม่ได้เติม
เอาไปเติม Free Fire หมดแล้วสิ
เชื่อผมเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
คนอย่างนี้แหละ เร็วมาเสกเรือ
หนีมาแล้วเนี่ยนักซูโม่อันดับหนึ่งของวันพีซ
อุบาทที่หมายเลยแต่งตัว
นักซูโม่อันดับหนึ่งของวันพีซมีกล้ามแค่แขน
<laughs> ทำไมไม่แต่งตัวดีๆวะ
โอ้
เอาไปเลย <laughs> มาแล้วครับเราเปลี่ยนเกาะมาที่
เรียกทำ
jungle นะฮะ เกาะลิงกัง เกาะบ้านเกิดโก้นะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะมีคนกำลังฟาร์มอยู่ที่นี่มันตีมอนทีเดียวตายหมดเลย
พี่กินเปล่า มันอยู่ที่นี่
นัดเล็กๆดิ
ตีไม่ได้
กระจอก มาครับ เดี๋ยวผมจะมารับ quest กัน
พี่เราต้องรับลิงเลยนะทำไมมันตีไม่ได้วะ
เอ้าทำไมขึ้นไม่ได้วะ เอ้ามันแย่งฟาร์มหมดเลยดูดิ แล้วจะฟาร์มยังไง
มันตีไม่ได้พี่มันอยู่อันนี้เดียวกับผมอ่ะ
โอเคอีกตัวเดียวนะครับ
ทำไมมันมีแต่
เราจะเปลี่ยนไปด้านหลังกันแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็ปล่อยให้มันฟาร์มกันไปนะ
ข้างหลังเท่าไหร่นะ15เหรอ
ข้างหลังเป็น15นี่
เฮ้ยผมนี่เลย
ขี้โม
นี่เลยนักดาบแต่ใช้ปืน
เฮ้ยทำไม mastery มันขึ้นช้าวะโก้เราไปรัดเวล <laughs> mastery ขึ้นช้ามากขอมี damage ก่อนเดี๋ยวเราจะไปรัดเวลกันนะฮะ
พี่ดูนั่น
โก้
เวล18พี่เวล18
อ้าวพี่ร้านเลยเหรอ
<laughs> ลากออกลากออกไม่ให้มันตีลากออก
ที่มันดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวฟาร์มก่อนแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวผมช่วย ช่วยได้ผมช่วยได้
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่า ไอ้นี่ไม่ชอบแย่งคนอื่นเว้ย
ทำเมโล เนี่ยผมช่วยตีแล้วเนี่ย
โอเคเรียบร้อยฮะ มาพี่รับ quest บอสได้ละแล้วก็น่าจะเปลี่ยนเกาะได้เลยนะครับไปที่เกาะบาร์กี้เกาะบาร์กี้เวลไหร่30ใช่ไหม
50เหรอไม่ใช่เหรอ
30 30หรือเปล่า
10เหรอมันเร็วจังอ่ะ
เวล30เกาะบาร์กี้เวล30
เอาดีเอาดีพี่30เหรอ
ตีบอสบาร์กี้เวล55อุ้ย damage แรงมั้ง พี่โซโล่ได้วะก็ พี่ค่อนข้างเก่งเลยอะตอนเนี้ย
ผมโซโล่ได้อย่างพี่ผลมันในเนี่ยมันดีกว่า
เวลอะไรวะ เวล28อ๋อได้เวล29อ๋อน่าเกลียดว่ะ
ก่อนนะ ก่อนนะ
เฮ้ยทีนี้พี่ก็ฆ่าคนได้แล้วนี่
ผมอยากลองปืนเฉยๆเมื่อกี้เนี่ย
พี่หาเป้าหมายละพี่เจอเป้าหมายละไอ้นาง ใครวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ขวดมันปิวเลยมา
เป็นหนึ่งหนึ่งกับมันเหรอ
เอ้ามันเป็นเงือกนี่
อยู่ไหนวะ
นี่นะเรียบร้อย
29แล้วต้อง30ใช่ปะหรือว่า 29
ต้อง 30เดี๋ยวตีไอ้มอนตรงนี้เอาก็ได้
เอ้า
เฮ้ยแรงเนี่ยก็จะตายเห็นปะโคตรแรง
เยี่ยพี่
อะไร
นักดาบอันดับสอง
เฮ้ยน่าเกลียดว่ะ โอเคโอเคเรียบร้อยพี่ท้ามันละมันจะรับคำท้าไหมแค่นั้นแหละ เอ้า น่าเกลียดว่ะโอ้ อุบาทว่ะโอเคเราเปลี่ยนเกาะกันแล้วนะครับขอสักเลเวลเท่าไหร่ดีวะเราไปรัดเวลดีกว่าวะไหนๆแล้วก็เติมมาละกลัวไม่ได้ใช้วะก็
ไปพี่จัดไป
พี่ว่าพี่ฟาร์มคนเดียวได้อะตรงนี้ โอ้แม่งตีโคตรแรงเลยมอนบนเกาะเนี่ยก็ตีโคตรแรงเลย เทิบ
ข้างหลังเวล45อ๋อใช่ตรงนี้30
เฮ้ยมันก็ข่วนเร็วนะเนี่ยไม่เล่นนะ
เฮ้ยแต่พี่ได้ลองเอาคิสเนียฟาร์มยังวะ
ฟาร์มแล้วฟาร์มถึง700เลยดูดิมันข่วนเร็วนะเนี่ย
ยังวะ
โอ้ยจะได้ก็ไปวะไปไล่นางพี่อ่ะ
เฮ้ยผมไม่คิด
<laughs> เฮ้ยขึ้นมา ขึ้นมา <laughs> จ้องจะเสกเรือไม่พักเลย
เราแล้ว
เอ้ยนั่งได้
นั่งได้ดิ
ไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปเกาะสุดท้ายกันนะครับ Water 7 ซึ่งมันเป็นเกาะที่พวกเราเนี่ยไปรัดเวลกันบ่อยๆนะครับเนื่องจากว่าเราเติมมาค่อนข้างที่จะแพงแล้วถ้าเกิดเล่นในคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยมันไม่ได้แน่นอน skill นะครับขอสัก 2-3 skill ก็ยังดีเทิบเทิบเทิบนี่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 
ผมต้อง re stat ว่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนไปเล่นสายดาบก่อนแล้วกัน
เฮ้ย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 โคตร โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ skill มานะครับเป็น skill 2นั่นเองชื่อว่า Predatory Skies นะฮะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะวะเป็นการคำรามคำรามนี่แม่ง skill ไม่มีนี่ฮะคำรามดูดก็มาแล้วก็พ่นออกไปนะครับค่อนข้างที่จะแรงเลย damage 300
แต่คือติดพิษอ่ะหรือว่ามันเป็นร่างใหญ่อ่ะ
มันต้องแปลงร่างก่อนถึงจะติดพิษ ค่อยกระจอกเลยโอเคอันไหนคือ melee นี่คือ mana ใช่ไหมโอเครับ melee ก่อนนะฮะเพราะว่าผลนี้มันต้องใช้ mana โคตรเยอะเลย มาดูดละ พวกพูดอะไรอ่ะเสียงอุดตูด
ที่ฟาร์มใหม่แล้วที่ฟาร์มใหม่แล้ว
ได้นาฬิกาใหม่นาฬิกาเบนเทน
ที่ฟาร์ม
70 mastery ละเกือบได้ skill อีก skill หนึ่งเป็น skill C นะครับใช้100 mastery ส่วน skill F คือ skill โง่ๆที่ไว้กระโดดอ่ะ
มันไม่ทำอะไรจริงๆเหรอ
กระโดดไปแล้วก็ทุบพื้นแค่นั้นแหละกระจอกมากถ้าไม่แปลงร่างอ่ะ
ต้องแปลงร่างแล้ว
ไม่เอาโอ้โห300เลยนะ แค่200ก็คิดแล้วคิดอีกแค่นี้ขึ้นช้าเนี่ยจะถึง100ไหมเนี่ย
ตรงนั้นนะตรงนั้นนะผมตีให้แล้ว
โอเคโอเค90 90แล้ว90แล้ว เอาพี่ไม่ได้ตีเลยนะเมื่อกี้ตีไม่โดนตีเลยพอพี่ตีเอง
เย้เขาพอจะมี damage เล่นแล้ววะ
มันขวนได้บอกพอ93อีก7มาร์ทมาจะได้ skill ใหม่สักที อีกมาร์ทเดียวมา โอเคได้แล้วดู skill นี่ skill 100ดูนะ ผลช้าง rework
อะไรวะน่ะ
ผลช้าง rework ไง
เอาช้างมันพุ่งใส่เหรอเลย
ไม่เหมือนผลช้างตอนไม่แปลงร่างเลยอ่ะมันเป็นเงาไดโนเสาร์อ่ะเงาดำๆอ่ะโด
แย่วะ
โอ้แต่แรงตอนนี้ก็เลเวล82แล้วเอากี่ดี
อยากได้เท่าไหร่
100ไหม
เอาดิ
ขี้เกียจจริงๆนะเนี่ยพี่ขี้เกียจจริงนะพี่ไม่ได้โม้เอ้า
ว้าวตาย
กลับไหม
กลับไปไหน
ไปฟาร์มอยู่ที่อันนี้เราต้องไปฟาร์มที่ไหนนะเกาะทะเลทรายอ๋อไม่ไปดีกว่าวะ
ลินฟอร์ด
มารินฟอร์ดอะไรเกาะทะเลทรายบอก
ไม่ใช่มารินฟอร์ดเหรอ
มารินฟอร์ด120มั้ง
อ๋อ เอาอยู่120มารินฟอร์ดเลย
พี่ค่อนข้างเซียนเลยโอเคพี่90แล้วตอนนี้ไปเกาะหิมะได้จะไปไหมล่ะ
หิมะมันตั้งแต่ไม่ใช่ดิไม่ใช่50นี่หว่าเลย
มัน90ไปหิมะก็ฟาร์มต่อจนถึง120แล้วไปเกาะมารินฟอร์ด
อ๋อ ที่ไม่สนใจหอไอเฟลบนหัวผมเลยวะ
ไม่สนใจหรอกพี่ว้าวแล้วพี่กลับบ้านเลยพี่ไม่ขี่เรือหรอกกระจอกก็หมดโอเปขาย
มันที่ดูโถงนี่ ซื้อเลย
ไหนเอามาใช้โชว์หน่อยดิ
ไม่ซื้อไม่ซื้อ <laughs> เงินมีจำกัดอันนั้นเหรอพี่อยู่ก่อนอันนั้นเหรอเอ้าผมนึกว่าพี่อยู่ก่อนแรกนะ
อยู่เกาะหิมะพี่มาแล้วเนี่ย
โอ้ยผมกำลังไปพี่ผมอาจจะไปเร็วหน่อย
เธออาคิก็
นี่ผมอยู่นี่อ่ะ
แล้วก็
พี่ไม่เห็นเหรอ
สกายจัม
ลูฟี่กำลังออกเดินทางอ่ะ
มาไม่เห็นไม่เคยเห็นมาครับเรามาฟาร์มต่อฮะฟาร์มกับไอ้พวกข้างล่างนี้ ในโชว์ดิ น่าเกลียดที่หายหันไปแล้วแม่งมันตายพอดีเฮ้ย เอ้า เฮ้ยพี่ damage แรงอยู่มาเดี๋ยวพี่โชว์เดี๋ยวรวมมอนก่อน
ไม่ได้อัพหมัดไง ผมรวมมาได้เหรอ
มาพี่รวมเอง
รวมได้นะ
ไม่เป็นไร
รวมสโนว์บอลมาแล้วไอ้อะไรนะ
เอ้ยโอราฟ ดูด
โอ้เจ็บเจ็บ
โอ้ damage แม่งขี้หมา
เจ็บ
<laughs> เวล97ละเกือบจะขึ้นไปข้างบนได้ละ
อันไหนดีวะอันนี้อ่ะอันนี้ไม่เห็นผมไม่เคยเห็น
อะไรอ่ะใส่สมอเท่เสมอ
ใช่
แล้วไม่ใช้ดาบคู่โอเด้งอ่ะแรงนะ
โอ้โห damage ลืมไปว่าผมตีบวกมันนี่หว่า
เทิบเอาดิ ก็แค่นั้นเอ้าปิดฮาคิ
เออ
โอ้โหได้แล้วเนี่ยจะไม่ใช้ตั้งนานวะ
นี่ ไม่รู้
ไปขึ้นไปข้างบนไปขึ้นไปข้างบนไปแล้วก็เปิดฮาคิด้วย
ขึ้นมาละ
นี่ไงโอ
เนี่ย้
เป็นไง
ติตี้มันจะตายผม เฮ้ยเฮ้ยมังกร
เอามันทิ้งไปก่อนเร็วเร็วรีบตีรีบตีรีบตี
ตีละตีละ
ต้องหนีมันต้องหนีมันก่อนอย่าไปยุ่งกับมัน
ไม่ปล่อย skill หรอกมันยืนโง่ๆอ่ะอ๋อ
โง่
ไม่ไม่ ไม่ไม่ผมนึกว่ามันจะมี skill ปล่อยระยะไกลไงผมลืมละ
มันควงหินได้นะ
ทำไม่ได้หรอก
ทำได้มันควงหินได้
เราโดนดิจริงพี่จริง
ดูดิ เนี่ยควงหิน
โอ้ หินออกไปแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียวตีบอสได้
พี่มาตีผมอ่ะ
พี่ไม่ตีใครตีบอกอย่าตีควงหิน
จริงพี่จริงอาตีให้แล้วไปตีตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ยโก้โอ้แม่งเห็นอะไรลูกเหลืองๆตรงหน้าแม่งรู้เลย
ไม่มันคว้างหิน ผมไม่กลัวแล้วผมไม่กลัวแล้ว
คนเราก็เป็นอย่างนี้แหละเนี่ย
พี่เอามันลงไปข้างล่างแล้วพี่ไม่ตีมันปะ
แล้วลงมาใช้ skill เรือข้ามมันดีก็ข้ามมันเลย
มันไม่ตายวะ
โคตรเก่ง
ไม่ได้เยติอะ หัวเยติหรือเปล่าเนี่ย
หัวเยตูดตอนนี้
แย่
damage 88เอ้ยทำไมมันเบาวะก็พี่อยากตีบอสอะพาพี่ไปตีบอสหน่อยดิพี่ไม่อยากฟาร์มละ
วัดไหน
บอสอะไรก็ได้อะทุกตัวเลยไปทุกตัวเลยไหมเอ้าแล้วมีผลประตูนี่หว่า เสกเรือเดี๋ยวไปบอสที่เกาะวอเตอร์เซเว่นปะแฟรงกี้อะแฟรงกี้อะโอเคมาถึงกันแล้วบอสเกิดไหม
นี่ไง ไอ้แฟรงกี้ เออผมลืมว่าผมเปิดฮาคีได้แต่ผมไม่ได้เปิดเมื่อกี้
เอามาตั้งนานเอากว่าจะมาถึง
ไปเกาะใกล้ๆพี่เกาะใกล้ๆอะข้างๆอะ
ก่อนอะไรอ๋อเกาะคุกพาโก้ไปฝากไว้ก่อนพี่เจอผลเกิดผลสโมกกี้เก็บเลยเฮ้ยผลเกิดจริงด้วยไม่เอาอ่ะผลกระจอก
เฮ้ย
ตีบอสดีกว่า ถ้าเกิดว่า drop ดาบมาจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยแต่ปกติก็ไม่ drop อยู่ละ
พี่แจกไหมรหัสนี้เดี๋ยวไม่แจก
รหัสนี้แจกนะฝาก
เฮ้ยพี่โซโล่ไหวป่ะ
ไหว
เฮ้ย
พี่ธรรมดา
เฮ้ยไอ้ผลอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยควรอย่างเงี้ยแค่นี้แหละ ดูด เฮ้ยเอามีคนเข้าหลัง <laughs> พี่มาตีตัวต่อมาละ
เอาผมฆ่าทิ้งเลยเนี่ย
เดี๋ยวข้าทิ้งไปเลย โอ้แล้วไม่ drop
มาละมาละ
อ๋อ มันต้อง drop เฮ้ยใครมาเปิดก่อน5วิเจอกันน้อง5วิเจอกัน มาดิมาดิ
อะไรอ่ะ
เอาพี่สู้มันไม่ได้ <laughs> ศักดิ์ศรี
โอ้ยมัน
ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย เฮ้ยโคตรเก่ง โอ้โหแล้วไม่ drop ของเลยอะไรอ่ะเอามันมามันมามันมามันทำอะไรอ่ะดูดูดูแล้วมันก็จะตี
พี่ไม่เปิดแล้วไม่เสียงเปิดเขาดิ
โกโก้มานี่โก้ มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
โอ้มุมนี้
<laughs> โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ